ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกันแจ๊เนี่ยมา survey ที่นี่บ่อย
แถวนี้บ่อย
นะครับเรียกว่าโหโอลมาน
ไปรับถึงเตียงเลยครั้งแรก
อ๋อครั้งแรก
ครั้งแรกครับตั้งแต่
อันนี้เรียกว่า
ครั้งแรก
เรามีรายการ
เปิดซิงกันเลย
มันหอมไข่
ปกติเคี้ยวหญ้าอ่อนไงกินใส่เคี้ยวเปลือก
งอง
พอเคี้ยวเนื้อเนี่ยมันติดฟัน
Everybody yeah
Everybody เหงาก็ช้าง
ห่าง
อ้างว้างก็เสียง
ถูกทิ้งก็ลีโอ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาสามสหายนะฮะที่มาในธีมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกขี้หมูไหล
เอ้า
คนอะไรครับมาเจอกัน
วันนี้มาเจอกันนะครับ
ครับ
ทั้งบิ๊กแจ๊ะ7นิ้วนะครับไอคิดร้อยเขียงนะครับแล้วก็รวมถึงหย่อนแซ่ย่างวันนี้มาโอ้โหมาในธีมเรื่องที่บอกว่าฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกันว่าไงครับบิ๊กแจ๊ะอยู่ดีโอ้โหตอนนี้
ครับผม คนมีหัวใจว่าง
import ที่เดินทางจากที่ไหนมาถึงเชียงใหม่แล้วก็โอ้โหฝนตกจักจักนี่เลยครับ
วันนี้มาจากพะเยา คน ใครมาถ่ายกันกลางคืนเนี่ยโคตรง่วงเลยเนี่ย
ๆโคตรง่วงอะ
อ๋อเหรอฮะ
คนก็ไม่มีเลยเนี่ยไม่มีใครมาดูเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยโอ้โหเงียบกริบกันทั้งร้านเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านเปรี้ยวปากวันนี้นะครับปกติเนี่ยโอ้โหคนจะเรียกว่าโอ้โหโอลมานแต่ว่าวันนี้พอเอามาตั้งกล่องถ่ายเนี่ย
อืม คน คนบัดนัก เพราะว่าฝนมันตกครับ
ปกติเนี่ยร้านเปรี้ยวปากเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำความรู้จักไปแถวที่โซนสันติธรรมพลาซ่า
อืม ครับ
โซนสันติธรรมหอพักต่างๆซึ่งเมื่อก่อนนะบิ๊กแจ๊เนี่ยมา survey ที่นี่บ่อย
แถวนี้บ่อย
นะครับ
โอ้โหบ่อยมากครับตรงนู้นนะครับ
<laughs>
พอเดินมาเนี่ยนะครับผมไม่เหมือนพระเอกเลยนะ
อ่าฮะ
ไอ้
ใช่
สบายดีก่อน
<laughs>
เอาง่ายๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามาก็เรียกว่าเหมาร้านแต่วันนี้เขาอยากจะเรียกว่าต้อนรับบิ๊กบอสเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะ
ครับผม ครับ
นานๆมาเดือนละครั้งได้หรอบอส
เดือนละครั้งสองครั้งนะครับแต่ว่ากับคิดเนี่ยมาเจอกัน
ครั้งแรก
อ๋อครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้ง
อันนี้เรียก
ครับตั้งแต่เรามี
แรก
ว่าเปิดซิงกันเลย
รายการ ไม่ใช่ไม่รู้มันเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะซิ่งนะ
ไปรับถึงเตียงเลย
ไม่
บอสวันนี้ผมบอกเลยนะว่าอาหารที่อยู่ในโต๊ะเฮาเนี่ยเรียกว่าขึ้นรีวิวเกือบทุกเมนูเลยสำหรับร้านอาหาร
เต็มที่ ครับ แน่นอนเลย
เปรี้ยวปากครับในเมื่อมันชื่อว่าเปรี้ยวปากใช่ไหมเราลองมา test กันในเมนูแนะนำเรียกว่าส้มตำป่าครับสลาคิดครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้
ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนสั่งครับเนี่ยอาหารแม่งเยอะจัง
พอรู้ โอ้โห
คิดสั่งใช่ไหมครับ
ผมครับ
ปกติที่บ้านไม่ค่อยได้สั่งใช่ไหม
ปาก ปาก ปากไงเหรอตอง
อ๋อผมก็นึกว่าที่บ้านเก็บกดไม่ค่อยได้สั่ง
ลองมา test ก่อน
คนห้องต่ำปลามั้งอะครับ
ตำป่าครับ
ต่ำปลา
อ่ะลอง test กันดูบอสอ่ะนี่กุ้งหอยปูปลา
มา ว้าว
อ๋อเน้นกุ้งหอยอ่ะไหนๆก็มาตรงนี้เขาชอบหอยครับดูจากโงเฮงแล้วรู้แน่นอนว่าชอบกินหอยนะฮะ
ถ้าหอยสดเนี่ยนะแตะนิดเดียวน้ำเยิ้มเลย
อ๋อเหรอฮะ
เป็นไงครับ
สุดยอดครับ ต้องบอกว่าครบรส
ของเขาสดของเขาสดจริง
ครับ
คือถ้าพูดง่ายๆนะครับว่าเชียงใหม่เนี่ยถ้าออเดอร์มันออกไม่ได้เยอะมันจะมีของค้างไงที่นี่ถือว่าของคาวๆสด
เมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่ง
ปกติเนี่ยที่ไอ้คิดอู้เนี่ยเรื่องของแกงอ่อมเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีสไตล์ของมันแต่วันนี้ผมจะให้ไอ้คิดลองดูว่าแกงอ่อมแบบอีสานหรือว่าอ่อมลาวเนี่ยโดยเฉพาะเมนูเนี่ยเรียกว่าคัดสรรมาอย่างดีเป็นน่องลายครับ
ลาว ครับ ครับ สุดยอดน่องลายเนื้อน่องลายมันจะมีเอ็นมีมันอยู่ตรงในฮั่นแน่นอน
มันจะเป็นเส้นๆ ก็อ่อมอีสานหรือว่าอ่อมลาวเนี่ย
ออมอีสานที่มันชูขึ้นมานี่จะกินเปิ้นฮ้องว่าผักจี
จะ ผักชีฝรั่ง
ผักชีลาวหวานเดือนปีอ๋อ อู้ไปอู้มาแล้วมันเหมือนแกงป่าเพราะมันมีผักหลายๆอย่างกินผักอีตูหรือว่าก้อมก่อเนาะ
ป้อง อ๋อเอาพักประยุทธ์อ่ะ พักอีกตัว
แม่น
อ๋อ
ต้องลองชิมใช่ไหม
นั่นแหละเนื้อน่องลาย
คือผมว่าความเป็นน่องลายเนี่ยมันจะเหมือนการคัดคุณภาพของเนื้อ
ครับ
เพื่อทำให้มันออกชูรสอ่ะ เก็บเคี้ยวเกาและบิ๊กบอส
เล็บเคี้ยวเกาไข่
เออ ปกติเคี้ยวหญ้าอ่อนไงทีนี้ขอเคี้ยวเปลือก
งอง
พอเคี้ยวเนื้อเนี่ยมันติดฟัน
ถึงว่าช่วงนี้กามเยอะขึ้น
นะ
บ้ากาม
<laughs>
ใคร
อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาที่เขาเรียกกันว่าแป้งนม
ไป ครับ แป้งนมก็คือเป็นเต้านมที่ผลิตน้ำนมงัวนะครับอันนี้แป้งนมงัว
ใช่ อ่ะวันนี้อาจารย์คิดต้องรับเหมานะ
โอ้โห มาแล้วครับ
รับเหมานะ
แล้วผมห้ามเหมาผมละ
ขอโทษโอ
เนาะ
้
มันหอมแป้งนมนี่มันจะหอมเพราะว่ามันมีน้ำนมงัวอยู่ในห้างแล้วเปิ้ลเอาไปปิ้งไปย่าง
ผ่านการพัดช่วยไลท์ตัวเอง
มันจะหอมขึ้นมาครับ ใช่ครับผมต่อไป
จิ้ม น้ำจิ้มนี่นะเขาจะใช้น่าจะเป็นน้ำจิ้มมะขามนะน่าจะเป็นลักษณะนั้น
น้ำจิ้มสูตรเด็ด อ่ะ
เดี๋ยวลองชิมดู
ลองชิม
เป็นไงครับ
หวานนิดๆเป็นหวานออกจาก มะขาม
มะขาม
แล้วก็อาจจะมีน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยอ่ะผมว่าเมนูต่อไปเนี่ยความจริงผมสั่งประจำนะแต่ผมเคยสั่งเมนูที่เป็นของว่าเอาน้ำปูเข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องนั้น
น้ำตาลปี๊บ ครับผม ครับ อ๋อ
ดูแล้วเนี่ยมันก็กระท้อนไม่ใช่เหรอ
มา
คือเขาเรียกว่าต้องทุบกระท้อนมันถึงจะนิ่มและหวานแต่มาวันนี้ที่มีเรื่องของการตำแล้วมี
ชิมก่อน อ่า
สูตรน้ำปูเข้าไป
สุดยอดครับ
ผมก็เลยว่าน้ำปูเนี่ยมันชูรสแบบไหนอ่ะให้สลาคิดลองบอกให้คุณผู้ชม
อ่ะ น้อง อ้ำเข้าไป
รับชวน
ผมว่ามันยังมีรสไอ้ตำกระท้อนอยู่นะแต่กลิ่นมันมีแค่กลิ่นน้ำปูแค่นั้นเอง
ใช่ครับมันก็คือ อ้ำ
ขึ้นจมูก
บาลัมนะ
ขึ้นจมูก
เออ
มันเหมือนวาซาบิไหมฮะ
สุดยอด
ตกลงลำมาลำเนี่ย
ลำก็ว่าบ่ลำ
อร่อยดิอร่อยดิอาจารย์
อ๋อลำ
อร่อย
คิดไม่เคยหลอกใครบอกแล้วยก
อาจารย์คิดไม่เคยหลอกใครยกเว้น
ยกเว้นเมีย
อ๋อครับ
สงสัยคืนนี้ผมโดนทอดแน่ ทอดทิ้ง
ไอเมนูนึงเนี่ย
อ่า
ขี้เล่าร้านลาบเนี่ยมันต้องมีอย่างที่เป็นลักษณะแบบเชิงของแนว
เจ้า แม่
น้ำดื่มเสียมพัน
แม่น
อย่างหนึ่งที่มักจะสั่งกันที่เป็นเมนูหลักโดยเฉพาะร้านนี้กุ้งเต้นเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งนี่
ครับ อ่าฮะ ครับ ไอ้กุ้งฝอยกุ้งเต้นกุ้งเต้นต้องใจกุ้งฝอยนะครับผมกุ้งเต้นต้องมีอันอย่างก็เพื่อนฮ้องว่ามะนาวนะครับ
ไอ้ อ๋อต่ออ๋อ หลังบ้านซบนี่แบบอย่างเซียน
เสียน่ะ
คิดว่า
เฮ้ยเฮ้ย
น้องกุ้งสงบละ
อ๋อจากนิ่งๆโอ้เต้นมาแล้ว
นี่ครับนิ่งๆละ นี่คือกุ้งเต้น น้องบัดเต้นแล้วครับน้องรับละ4 ทุ่ม5 ทุ่มน้อง
หลับแล้วเหมือนผมแล้วเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
ผมก็กำลังจะหลับแล้วเนี่ย
อ่ะมา
มาแล้วก็จิ้มเลย
มาดูกันนะครับว่า กุ้งเต้นสันติธรรมเป็นยังไงบ้าง
สดครับสด
คือ
ยังไม่ตาย
เฮาอ่ะเซตไฟแล้วมัวอู้กันนั่งมันไปกุ้งมันก็เลยค่อนข้างที่จะต้อง
รสชาติ
เป็นนะครับ
พูดไม่ออกเลยครับ
ฟ้าบ
ว้าว
หัวนวลมันตั้งหูดัง
เป็นไงพ้องครับรสชาติ
มันเต้น
กุ้งไม่ได้เต้นหรอกมึงอะเต้น
มาครับ
เต้นเต้น
เต้นแบบคลาสสิกด้วยนะ
โอ้โห
แม่
ที่โกงานไปหลวงแล้วนะ อ่ะเมนูต่อไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
อันนี้เป็นน้ำตกแม่สา
อ๋อ เรียกว่าห้วยแก้ว
น้ำตกห้วยแก้วมันดับไปแล้วกะอันนี้น้ำตกแม่สา
ขออนุญาตอ่ะ ของตัวแม่สาเนาะ
ครับอันนั้นน้ำตกแม่ยะ
เนี่ยกันเนี่ยงานเจริญอีน้องตะไคร้ห้วยอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใส่แล้วครับ ปล่อยเปิ้นอู้กันผมใส่ละ
และตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่น้องชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือและชาวอีสานมา
เร็ว
สาระล้วนๆสาระเลว
สารเลว ดูนะครับ
ผมอุตส่าห์ตั้งใจฟัง สาระล้วนๆ
เอา2 นาทีกูขึ้นมาเลย
แม่สากินไปแล้ว
เฮ้ยมันมีรสหวานอ่ะ
ครับ
แปลกดี
ทุกเมนูจะหวานๆออกหวานๆเพราะว่าน่าจะมีน้ำตาลปี๊บเข้ามาแน่
ถ้าของอีสานของแท้มันจะออกเค็มเค็มเลยนะ
ๆใช่ครับ เค็มเปรี้ยวเผ็ด
แล้วก็เค็มเค็มแล้วก็ซ่า
ซ่า
ครับ ผงชูรสมันเด้าลิ้น เฮ้ยบอสน็อตบอสอยู่อีสานมาแล้วเขามีรสชาติประมาณนี้ป่ะ
รสชาติก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ามันจะเผ็ดจัดจ้านกว่านี้มันจะเปรี้ยวเปรี้ยว
ครับ ใช่ใช่เปรี้ยวเผ็ด
อ่ะเมนูต่อไป
น้ำแฮ
อันเนี้ย
อันนี้เมนูของร้านชื่อเมนูลาบหมูอันนี้ชื่อลาบหมูลาบหมูของเปิ้ลลาบอีสานครับ
ลาบอีสานครับอย่างที่บอสเซอูแหละ
ครับ
เนี่ยคือลาบอีสาน
ของแท้เลยลาบหมู
นอนอีสานของแต่อ่ะ
อ่ะ
ปกติอ่ะเขาจะไม่ใส่แบบใส่ลูกเล่น
อันนี้เผ็ด
ใช่ไหมเขาไม่ใส่ลูกเล่นมากบางคนเขาใส่แค่หนังหมูอันนี้หนังหมูแทบบ่หันเลย
หนังหมูลวกหนังหมูต้ม
บางทีบางทีแบบเฮ้ยสั่งลาบอีสานหรือว่าสั่งลาบหนังหมู
ใช่
มันหนังหมูมันเยอะไป
ใช่
ผมถือว่าโอเค มีทั้งตับมีทั้งกระเพาะ
ครับ
นะให้เราดูเฮ้ยน่ารักน่าชัง
ความแตกต่างระหว่างลาบเหนือกับลาบอีสานนะครับ พี่ลองจิมเมนูนี้เถอะกุ้งเต้นเนี่ยเปิ้นใจ๊พริกลาบเหนือ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
มันจะมีหมะแขว่นมันจะมีพริกน้อยดีสีกลิ่นมันจะมาเลย แต่ถ้าลาบอีสาน เปิ้นจะใจ๊แค่พริกป่น เปิ้นจะบ่มีเครื่องเทศ เปิ้นจะบ่มีมะแขว่น
แต่เปิ้นมีข้าวคั่วนะ
ใช่ แต่เปิ้นจะมีข้าวคั่ว
แล้วทำไมลาบอีสานถึงได้รับความนิยมมากกว่าลาบเหนือ
ผม
อันนี้คือไปกรุงเทพเนี่ยหาร้านลาบเหนือกินยากมาก ถ้าเทียบกับร้านลาบอีสานนะครับ
ผมคิดว่าคนอีสานไปอยู่ตางกรุงเทพฯ นักกว่าคนเหนือไหม
หนึ่ง
หนึ่งละ
หนึ่งประเด็นนะ
ครับ
อย่างที่สองอ่ะผมคุยกับตากล้องเนี่ยซึ่งตากล้องเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยกุ๊กแล้วก็มีลักษณะของการกินอาหารที่หลากหลาย
ครับ
คือถ้าเป็นอาหารเหนือเนี่ยมันยังบ่แซ่บถึงกลืนครับ มันจะมีความเผ็ดอะไรอย่างอยู่ แต่ถ้าในลักษณะของเวอร์ไวอ่ะมันยังดูแบบเกรงอกเกรงใจ เออ ถ้าอย่างอาหารภาคใต้ทำไมแบบเขาก็อูโกอินเตอร์เลยภาคใต้มันเผ็ดรู้เรื่องโอ้ยอร่อยจังฮู้
เผ็ดจี๊ดจ๊าด
ใช่ไหมถ้าอีสานมาโอ้แซ่บยกแซ่บมันนู่นนี่เหงื่อไหลใครย้อยของเฮามันตอนย้อน
ตะ
ตะตอนย้อน มันแบบตันกินเออแล้วว่า
มันไม่เข้าเส้นว่างั้น
มันยังไม่ถึง แล้วพอเข้าไปเรื่องของเครื่องดื่มเนี่ย มันดูอาหารอีสานดูจะอินเตอร์กว่า มันรู้เรื่องชัดเจนอย่างที่บอสบอก
จี๊ดจ๊าดกว่า
เพื่อนๆคอมเมนต์มาแนะนำกันได้
อันนี้คือความคิดเห็นอันหนึ่ง
ครับ ครับ
ของหย่อนแซ่ย่างนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างลาบเหนือกับลาบอีสานมันเป็นยังไง
ครับ
อันนี้ต้องให้คนอีสานแท้ๆเนี่ยลองมากินลาบเหนือ
ใช่
เพื่อนๆเนี่ยทำนัดกันมาได้เลยเนาะ
แม่น
บิ๊กแจ้จะส่งตั๋วเครื่องบินนะครับ
ครับ
I hear too.